มีช่วงเวลาหนึ่งที่ชีวิตรู้สึกไม่สมบูรณ์ เหมือนมีบางสิ่งที่สำคัญหายไป จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่วิญญาณสองดวง จดจำกันได้บนผืนผ้าใบแห่งการดำรงอยู่ ด้วยกัน พวกเขาเริ่มระบายโลกด้วยความหมายใหม่ ทุกช่วงเวลาเพิ่มสีสันให้กับสิ่งที่เคยว่างเปล่า ในการอยู่ร่วมกัน ชีวิตเปลี่ยนจากการดำรงอยู่เพียงอย่างเดียว เป็นผลงานชิ้นเอก แห่งประสบการณ์ร่วม คู่แท้ที่แท้จริง ไม่เพียงแบ่งปันแสงแดด พวกเขายังเต้นรำด้วยกันในสายฝน และค้นหาความงามในทุกพายุ ผ่านทุกฤดูกาลของชีวิต พวกเขาไม่เพียงแก่ชราขึ้น แต่ลึกซึ้งขึ้น เหมือนรากไม้ที่เกี่ยวพันใต้ดินแห่งกาลเวลา ความรักที่ลึกซึ้งเช่นนี้ ไม่จบลงด้วยสองหัวใจ มันกลายเป็นประภาคารที่ส่องทางให้ผู้อื่นที่แสวงหาความหมาย เพราะคู่แท้ไม่ใช่แค่คนที่คุณรัก พวกเขาคือศิลปินที่ช่วยให้คุณระบายชีวิตด้วยความหมาย สีสัน และจุดประสงค์